อืม
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับผม ชาวโซเชียล
โซเชียลแคม
แครมนะครับ
หลังจากห่างหายไปนานประมาณ
สามปี
สองอาทิตย์ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็วันนี้มาร้องเพลงให้ฟัง คิดถึงกันบ้างไหม
ใช่เลย ไม่อะ
ถาม
เอ้า
ไม่ได้ถามเธอ
แล้วนอนด้วยกันทุกคืนจะคิดถึงอะไรอีกอะ
อะไร
อ้ออ้อ
ถามถามเพื่อนๆเนาะ
อุ้ย เหนียงออก
ครับแล้วมาร้องเพลง เพลงอะไร
รักไม่จำกัดนิยามของปาโมดวิเรปานะ <laughs> เร็วไปปะ
มาร้องกันเลยดีกว่า
มา <coughs> จะเลดออกมาเลย เนี่ย เนี่ย แหมไม่จางจุ๊บเขาเลย
อะไร
อ่า เขาน่ารักว่าอ้วน
ไม่
อืม
ได้ยินคำที่ใครเขา
ลองไม่ได้ก็ดูเนื้อไปก็เท่านั้นแหละไม่มีใครเขาว่าหรอก
บอกกัน คำว่ารักนั้นหมายถึงอย่างไร ยิ่งต่างคนก็ยิ่งเห็นต่างไป
แม่จะตกจะตกหืมหืม
สิ่งที่ไม่บรรยายมันมากเหลือเกิน บางคนว่ารักคือหยาดฝน บางคนว่ารักคือเปลวไฟ ไม่ว่าใครว่าไง กับฉันความหมายมีเท่านี้
คำว่ารักคงหมายถึงเพียงแค่เธอผู้เดียว แค่เธอคำเดียวก็เกินคำพูดใจ นี่คือนิยาม รักจากหัวใจ ไม่มีแล้วคำใด ที่ดีเท่าบอ
โอ้
ย
ยอะไรมันจะขนาดนั้น มา เสร็จแล้ว
นี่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 เสื้อเสื้อเสื้อแล้วได้มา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 แป๊บนึงอะไรวะเออ
อ๋อจากแฟนๆซื้อให้เมื่อวานที่งาน
แล้วได้มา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  มาวานนะครับ
ซีคอนบางแคจริงๆมีอีกชุดหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่ใส่ แต่ว่าจะใส่ให้ครบทุกตัวเลย
ใช่แล้วก็ข้อความทุกข้อความจะอ่านให้หมดเลยตุ๊กตาทุกตัวก็จะนอนกอดด้วย
อ่า ครับ <laughs> แล้ววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีของมาแนะนำ
ว่าน คืนนี้เราไม่ต้องนอนเตียงเนาะที่เต็มแล้วตุ๊กตาหมด
<laughs> โอ้เยอะมากจริงๆเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู
คืนนี้นอนระเบียง
นี่ครับตอนนี้เรามีของมาแนะนำคือ
ใช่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 
บี บี ไว Me
มีแต่คนถามมานะครับว่าสองคนใช้กันหรือเปล่าหรือว่าขายหรือเปล่าใช่
ใช่ เราใช้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ขายมีแค่พี่ๆมาแนะนำให้ใช้ส่งมาให้ใช้เฉยๆนะครับก็
อืม
ถ้าใครสนใจไปติดต่อเอง ไม่ต้องมาถามเขา
เดี๋ยวเราจะ
เขาไม่ได้ขาย
ใช่เราใช้แล้วมาร์กหน้านะนะก่อนนอนแล้วก็
นะ ใช่มาใช้ดี
นอนแล้วแก้มชนกันเงี้ยอืม
เออ เออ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 
นี่เออ
นะลองลองดูนะครับเนี่ยใช้ดีจริงๆโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูของที่แฟนๆซื้อให้เมื่อวานมา
ใช่ใช่แต่เขาไปแนะนำเดี๋ยวเขาไปนั่งเขาไปนั่งก่อน
มาดูมาดูจากเออขนมก่อนดีกว่าขนมขนมอยู่ฝั่งนี้มันจะมืดหน่อยนะ นี่ นี่เป็นขนมเฮ้ ขนมเยอะมากนี่นี่แล้วก็
แล้วนี่มาตอนนี้
นี่ด้วยช็อกโกแลตเค้กชีสเต็มไปหมดแล้วก็อันนี้เป็นซุ้มซุ้มไว้เก็บของ
จัด
ตอนแรกมันเป็นแบบเอาไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเยอะมากเราก็เลยเอาเป็นห้องเก็บของไปเลยนี่นะครับเป็นที่ แฟนๆส่งมาให้นี่เราเก็บไว้ทุกใบไม่เคยทิ้งนะเนี่ยเอามาแปะไว้ที่ห้อง
ใช่ ใช่เราแปะเราแปะข้างบนหมดเลยนี่แล้วก็
นี่ อันนี้บอร์ด
หมุนหมุนหมุนนี่เป็นบอร์ดนะครับแล้วก็นี่ของทุกคนให้มา
นี
เราเก็บไว้หมดเลยนี่เป็นห้องตุ๊กตาไปแล้ว
่ ใช่แล้ว
ใช่นี่มีหมดเลยตุ๊กตาตัวใหญ่นี่นี่ยังมีอันนี้เล็กๆนี่นี่ฝั่งนี้อ่า
นี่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  เก็บไว้หมด อ่า อ่าอ่าอ่านี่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  เก็บไว้หมด
ใครให้มาเราเก็บไว้หมดทุกอย่างนะค่รับ
ใช นี่ทุกใบเลยนะครับนี่ด้วยเฮียง
ใช่ ก็ นี่นี่อันนี้เด้อเออข้างล่าง
อ่าอันนี้เพื่อนถั่วดำ
อันนี้เพื่อนโจดำชื่อไอยักษ์อันนี้ไอจิ๋วนะครับ
<laughs> อันนี้เพื่อนถั่วดำอันนี้เป็น กล่องแห่งความลับ
ใช่แล้วก็
ที่แฟนๆเขียน
ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รักเราสองคนนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด
ขอบคุณมากๆเลยใช่ เราก็จะไปที่ซีคอนเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วเราจะไปร้องเพลงไปกันแค่สองคนเองอาจจะไม่มีคนไปแล้วก็ได้
จอ ถ้าไม่มีคนไปทำไงอ่ะ
ไม่ไปงอนนะจะไปร้องเพลง
นี่ เราร้องเพลงเปิดกับร้องเพลงปิดด้วยแหละ
ใช่สองเพลง
รายการครับ
สองเพลงมานะครับมากันสองคนเองเราไปกันสองคน
ไปดูกันด้วยนะ ขอร้อง
ไปกันเยอะๆนะ
เดี๋ยวไม่มีคนนะ
นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
ครับ เรากำลังจะไปดูคอนเสิร์ตของริทกับแกรมเดอะสตาร์นะครับ
Riz the Star พี่แล้วก็พี่แก้มนะครับก็วันนี้
จะไปดูริทด้วยแหละวันนี้
ว่าไง
อุ๊ย
โอ้โอ้ขอ้โทษขอโทษ
โอ เจ็บอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยก็ไม่ไปแล้ว
ไปวันนี้จะไปดูพี่แก้มนะครับ
อ่าไม่ดูพี่ลิ
ไม่ไม่ดูริท ริทครับ
ครับ
เจ็บโอ๊ย
ครับก็ ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่
ลาไปก่อนสำหรับช่วงนี้ ไว้พบกันใหม่
พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้
ทำไม เมื่อกี้บอกพับกบนี่มาพบกันใหม่ วะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
โอ้โหเสียงดังหอมแก้มหน่อย
ไม่
หอมแก้มหน่อย
ครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หอมแก้มหน่อย อ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ เป็นอย่างนั้นแหละวันเนี้ย เมื่อเช้าก็ตื่นมาสะกิดเขาด้วยแหละสะกิดเอวด้วยมาหอมแก้มเขาบอก
นี่พอแล้วพอ พอ
Morning Kiss จะดาลิงด้วยไปแล้วครับ